ความสุขเป็นของผู้ที่ดำเนินชีวิตอย่างบ่มีความผิดคือผู้ที่ดำเนินชีวิตตามกฎบัญญัติขององค์พระผู้เป็นเจ้าพันธกิจมานาประจําวันเต็มใจเสนอรายการมานาประจําวันเรื่องรลวที่จะเสริมสร้างชีวิตป่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้ามานาประจําวันมื้อนี่พบกันในวันที่18พฤจจิกในหัวข้อเรื่องที่มีซือวา พระเจ้าทรงปินปวหักษาคว้มแตกสลายของเขาและพระวจนะของพระเจ้าที่พวกเขาจะมาเรียนหู้และสมัคคีทมห่วมกันในมื้อนี้<ม>ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมเอฟเฟซโบบท,ที่สข้อที่หถึงข้อที่สิพระธรรมเอเฟซโบบที่สข้อที่หถึงข้อที่สิก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื่อในดังต่อไปน,นี้ ในอดีตผ่านมาพวกเจ้าได้ตายแล้วฝ่ายจิตวิญญาณย้อนพวกเจ้าโบเสือฟังและเหตุบาปนานา,นานประการในเวลานั้นพวกเจ้าได้ปฏิบัติตามทางอันสวัสดิาแห่งโลกนี้คือพวกเจ้าเสือฟังตามผู้ที่มีฤทธิ์อำนาจปกครองอยู่ในยานอากาศคือวิญญาณซึ่งครอบงำ อยู่ในทามกางผู้ทีบโเสือฟังพระเจ้าแท้จริงแล้วพวกเขาทุกคนเคยดำเนินสวิตเหมือนดังคนเหล่านั้นคือได้ดำเนินสวิตตามกิเลสตัณหาที่พวกเขาต้องการคือปฏิบัติตามสิ่งที่ห่างกายและจิตใจของตนเองปรารถนาตามสันดานพวกเขาสมควรถือพระเจ้าลงโทษเหมือนดังคนอื่น แต่ด้วยพระก,กรุณาป่านี้ของพระเจ้าที่อุดมสมบูรณ์หลายด้วยความหักของพระองค์ที่มีต่อพวกเขาก็ใหญ่หลวงถึงแม้ว่าเมื่อพวกเขาได้ตายแล้วไฟจิตวิญญาณย่นพวกเขาบทเสือฟังพระองค์ก็ยังได้บันดาลให้พวกเขาเป็นคืนมาสู่สีวิตกับพระคริสต์การที่พวกเขาได้หับความรอดพ้นนั้นแม้โดยพระคุณของพระเจ้า และได้ทรงบันดาลให้เฮาเป็นคืนมาด้วยกันกับพระองค์และทรงโปรดให้เฮานั่งในสวรรค์สถานด้วยกันกับพระเยซูคริสเจ้าเพื่อในคราวต่อไปพระองค์จะได้ทรงสําแดงพระคุณอันเหลือล้นของพระองค์ซึ่งพระองค์ได้ทรงเมตตาเฮาทั้งหลายในพระคริสเจ้าเยซูด้วยว่า ซึ่งเจ้าทั้งหลายได้ถือรงผลให้พ้นนั่นก็ย้อนพระคุณด้วยทางขวมเสือสิ่งเหล่านี้โบแมนพวกเจ้าเหตเองแต่พระเจ้าทรงประทานให้ความพ้นนั่นโบแมนได้มาย้อนการปฏิบัติของพวกเจ้าเองเพื่อว่าบบให้ผู้ใดผู้หนึ่งอวดได้เพราะว่าเฮาทั้งหลายเป็นศีพระหัตของพระองค์ ที่ทรงสร้างขึ้นในพระคริสตเจ้าเยซูเพื่อให้ประกอบการดีซึ่งพระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมลวงหน้าไว้ก่อนแล้วเพื่อให้เขาทั้งหลายได้ปฏิบัติตามท่านผู้ฟังที่คลรบ คอลินกับจอแดนเมียของเราอย่างทั่วห้านขายเครื่องฮัตตะรรมเพื่อจะหาหูภาพที่จะนำมาแขวนที่ฝาเฮือนของพวกเขาคอลินคิดว่าแล้วพบอันธิมักแล้วจึงได้เอิ้นจอแดนมาเบิงนำทางเบื้องขั่วของงานศิลปะเซรามิกอันนี้เขียนคำว่าพระคุณแต่เบื้องใายมีห้อยแตกยาวสองหอย มันแตกได้หนิจอแดนว้าขณะเริ่มซอกหาอันธิบแตกถึงสั้นวางแต่คอนลินว้าว่าโบแมนนั่นแหละคือจุดสำคัญพวกเขาแตกสลายแต่แล้วพระคุณก็มาถึงพวกเขาจึงตัดสินใจซื้อผลงานที่มีหอยแตกเมื่อนำมาจ่ายเงินพนักง,งานก็นยังห้องอุทานว่าโอ้ยมันแตกได้นี่ แมนแล้วคือกับชีวิตพวกเขาเจอดแดนก้าวเสียงค่อยๆท่านผู้ฟังที่ขลรบการเป็นคนที่แตกสลายหมายความว่าแนวใดมีคนนิยามไว้ว่าการปลูกจิตสำนึกอย่างชัดเจนว่าบ่าว่าพวกเขาจะพยายามหลายปันไหนความสามารถในการเหดให้ชีวิตดำเนินต่อไปก็ยังให้กลัวเกา่าแทนที่จะดีขึ้น มันคือการคิดว่าเขาต้องการพระเจ้าและการครอบครองของพระลงในชีวิตของพวกเขาอาคาสาบกโปโโรว่าถึงการแตกสลายของพวกเขาในแง่ของการตายแล้วไฟจิตวิญญาณย้อนพวกเจ้าบ่เสือฟังและเฮตุบาปนานา,นา,นานประการความจําเป็นที่เขาต้องรับการยกโทษและการเปลี่ยนแปลงได้หบคําตอบในข้อที่4และข้อที่หทีวา แต่ด้วยพระกรุณาป่านี้ของพระเจ้าที่อุดมสมบูรณ์หลายและด้วยความหักของพระงลงที่มีต่อพวกเขาก่็ใหญ่หลวงพระองค์ก็ยังได้บันดาลให้พวกเขาเป็นขึ้นมาสู่สิวิตกับพระคริสต์การที่พวกเขาได้รับความรอดพ้นนั่นแมนโดยพระคุณของพระเจ้าพระเจ้าทรงปราถนาจะปินป่วหักษาค้ามแตกสลายของเขา ด้วยพระคุณของพระองค์เมื่อเฮายอมหับว่าเฮาแตกสลายและก็มาถึงเวลานี้ขอให้ท่านผู้ฟังผุกทานคิดและใครควรเบิงน้ำกันว่าสิ่งใดที่เจ้าจำเป็น สิ่งใดเฮ็ดให้เจ้าจําเป็นต้องขอให้พระเจ้าทรงปินป่วหักษาความแตกสลายของเจ้าเจ้าต้องการพระองค์แนวใดในมื้อนี้และก็มาถึงสวงสุดท้ายของมานาประจําวัน ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่พวกเขาจะห่วมใจกันอธิษฐานข้าแด่พระเจ้าขอบคุณสำหรับพระเมตตาอย่างเหลือล้นขอบคุณสำหรับพระเมตตาอย่างล้นเหลือที่ทรงมีต่อข้าพระองค์ขอให้ข้าพระองค์ได้โอ้อวดถึงพระองค์และของประทานแห่งความพ้นที่ได้รับโดยพระคุณและด้วยความเสือ่อ พระปลงจึงอธิฐานโดยควมเสื้อในนามสือพเยสุคริตเจ้าอาเมน